ในประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงกำลังพลหรืออาวุธเท่านั้นที่กำหนดชัยชนะแต่กลยุทธ์จากมันสมองของผู้นำต่างหากที่เปลี่ยนเกมศึกให้หักมุมอย่างคาดไม่ถึง วันนี้เราจะพาไปพบกับสิบราชาผู้พลิกเกมศึกด้วยกลยุทธ์ หนึ่ง พระนเรศวรมหาราชยุทธหัตถี พระองค์ใช้กลยุทธ์ตัดหัวงูท้าทายพระมหาอุปราชาให้ประลองบนหลังช้าง ท่ามกลางศึกยุทธหัตถีหากชนะศึกนี้ทัพพม่าจะไร้ขวัญกำลังใจทันที สอง พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชศึกกอเมลา เผชิญหน้ากับเปอร์เซียที่มีกำลังมากกว่าอเล็กซานเดอร์ใช้กลยุทธ์ก่อรูช่องโหว่ตรงกลาง แล้วตีตัดตรงสู่กษัตริย์ดาริอัสทำให้ข้าศึกล่าถอย สาม พระเจ้าหลุยที่เก้าศึกดามิเอตา ในครูเสดครั้งที่เจ็ดหลุยใช้วิธีส่งกำลังบุกเข้าตีข้ามแม่น้ำไนล์ โดยแบ่งกำลังล่อศัตรูให้ออกห่างก่อนจู่โจมทัพหลักในเวลาที่เหมาะสม สี่ พระเจ้าไทจงสมรภูมิแคว้นโกคูรยอจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถังใช้กลยุทธ์แบ่งทัพล้อม โจมตีแนวเมืองหลวงหลายด้านพร้อมกันทำให้ศัตรูสับสนและแตกแถว ห้า พระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์ศึกอาซูฟ ในสงครามครูเสดริชาร์ดใช้กลยุทธ์อดกลั้นไม่ให้ทหารตอบโต้จนศัตรูเหนื่อยล้า แล้วสั่งโต้กลับอย่างรุนแรงด้วยทัพอัศวินหนัก หก พระเจ้ารามเสสที่สองศึกคาเดช แม้โดนซุ่มโจมตีรามเสสที่สองกลับรวมทัพที่แตกกระเจิงได้อย่างรวดเร็ว แล้วสวนกลับด้วยกองรบราชาทำให้ศึกพลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบ เจ็ด พระเจ้าเฟรเดริกมหาราชศึกลาว กษัตริย์ปรัสเซียผู้ใช้แนวคิดเดินซิกแซกเข้าหา Double Order เจาะด้านอ่อนแอของศัตรู ก่อนบุกตัดแนวกลางอย่างเด็ดขาด แปด พระเจ้าอาชูบานิพานศึกกับเอลัม ราชาแห่งอัสซีเรียใช้กลยุทธ์กวาดล้างด้วยไฟและแม่น้ำ ควบคุมทิศทางการรบโดยใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องมือสงคราม เก้า พระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้อยู่เบื้องหลังนครวัด พระองค์วางผังนครรัฐให้เป็นฐานกำลังกองทัพสามารถรวมพลปกป้องและเคลื่อนพลได้ในเวลาอันรวดเร็ว กลยุทธ์ในรูปแบบเมืองคือป้อมปราการ สิบ พระเจ้าหงสาวดีบูเรงนองศึกพิชิตอังวะบูเรงนองไม่เพียงแต่ยิ่งใหญ่ในพละกำลัง แต่ยังวางกลยุทธ์ตีเมืองอังวะโดยใช้การวางกำลังล้อมแบบบีบให้ยอมจำนน ด้วยการตัดเสบียงและขวางเส้นทางน้ำแทนที่จะบุกโดยตรง ชัยชนะของเขาไม่ได้มาด้วยคมดาบ แต่มาจากความอดทนและชั้นเชิง กษัตริย์เหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่ากลยุทธ์และสติปัญญา สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้อย่างสิ้นเชิงไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใด แล้วคุณล่ะคิดว่าใครคือราชานักวางแผนที่เก่งที่สุดตลอดกาล คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งต่อไป